ฮัลโหล สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิม แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม SAKURA School Simulator จ้า <laughs> จะบอกว่าคราวนี้นะคะ มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาเยอะมากๆเลยสำหรับวิธีการเล่นต่างๆ โอ้โห ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพี่ฝนเนี่ยเล่นไม่เป็นเลยจ้า เป็นการเล่นครั้งแรกเลยนะคะสำหรับคลิปแรก แล้ววันนี้นะคะเราจะมาทำตามคำแนะนำที่เพื่อนๆบอกมาก็คือ การเปลี่ยนภาษานั่นเองสำหรับปุ่มเปลี่ยนภาษานั้นนะคะ เราก็จะเข้ามาที่ Setting นี่ แล้วมันก็จะมีเมนูที่ขึ้นมาว่า language ว้าวได้แล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยจ้า ไม่งั้นพี่ฝนนะคะไม่สามารถเข้าไปเล่นเป็นภาษาอังกฤษได้นะ แล้วก็ตอนนี้นะเราสามารถปรับเปลี่ยนนะคะ ความคมชัดของภาพได้แบบดีมากนี่เลย เอาแบบชัดแจ๋วเลยนะทุกคน แล้วก็เราจะทำอะไรอีกอะคราวที่แล้วเรามองไม่เห็นอะไรเลยนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าที่เขากำลังสื่อสารแต่ละเมนูเนี่ยมันแปลว่าอะไรสำหรับตอนนี้นะคะเราสามารถสร้างอะไรเนี่ย สร้างสล็อตหรอ อ๋อนี่ไง เราสามารถเข้ามาอยู่ในโหมดของการแต่งตัวได้แล้วนะ มันเป็นเมนูที่เอาไว้สำหรับเลือกเสื้อผ้าหน้าผม แล้วก็มันจะมีทรงผมยูนิฟอร์ม โอ้โห นี่ไง ได้แล้ว คราวที่แล้วยังแบบมึนๆงงๆอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นเนี่ยพี่ฝนไม่มั่นใจเหมือนกัน มาคราวนี้เป็นภาษาอังกฤษก็ยังพอกล้อมแกล้มกล้อมแกล้มได้นะ <laughs> อ่ะ มาดูซิว่ามันมีชุดอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างนี่ คราวที่แล้วภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ คราวนี้ภาพแบบชัดแจ๋วเลยมา นี่น้องห่านของเรา <laughs> คราวที่แล้วห่านของเรายังไม่มีเพื่อนเลยอะมาคราวนี้จะมีเพื่อนหรือเปล่าอู้เดี๋ยวนะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยหรอ โอ้นี่ไงมันสามารถเปลี่ยนสีตรงหน้าอกได้นะคะ เดี๋ยวเอาสีอะไรดีอะนี่ดีกว่า สีชมพูแบบนี้น่าจะชัดแล้วก็สวยแล้วนะคะวิมีสีชมพูหลายแบบเลยอะพี่ฝนคิดว่า เอาเป็นสีชมพูเข้มแบบนี้ ดีกว่านะคะ มาไปกันต่อ เราสามารถเปลี่ยนทรงผมได้ด้วย โอ้โห พอดูแบบใกล้ๆแล้วนะคะ ชัดมากเลย ผมแบบพริ้วสวยสวยงามมากๆเลยอะแถมมีให้เลือกหลายทรงอีกต่างหาก ว้าว เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดมานะคะ แล้วก็มาเล่นแบบพี่ฝนได้เลยนะ ดูสิ ทรงผม โอ้โห อันนี้น่ารัก อุ๊ย <laughs> อันนี้น่ารักอะแต่แบบว่า เฮ้ย ข้างผมข้างหลังมันแข็งเกินไปหน่อยนะ พี่ฝนแบบชอบผมยาวๆมากกว่า อันนี้อะไรเอ่ย ไหนขอดูหน่อยสิ อุ๊ย อันนี้มีหูน้องแมว น่ารัก แต่แบบว่ายังไม่ค่อยถูกใจอุ๊ย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นผู้ชายเหรอ อุ๊ย อย่างนี้ ต้องชวนพี่เอกมาเล่นซะแล้ว วิมีสีแบบสีผมของพี่เอกด้วยอะแต่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้านิดนึงนะคะ พี่เอกจะต้องใส่เสื้อผ้าแบบสีเขียว แล้วก็พี่ฝนขอเป็นแบบน้องห่านแบบนี้น่ารักดี <laughs> เราสามารถเปลี่ยนอย่างอื่นได้หรือเปล่า ขอดูหน่อยสิ อันนี้น่าจะเป็นแว่นตานะคะ แล้วก็อันนี้คืออะไรอะ่ะ ขอใส่หน่อย ใส่แล้วมันจะเป็นแบบไหน โอ้นี่ไง โห เป็นแว่นตาเหมือนกับเลดี้บัคเลย น่ารักมาก งั้นหมายความว่าเราก็สามารถแต่งตัวละครของเราเป็นแบบที่เราต้องการได้แน่นอนเลยค่ะ อันนี้คืออะไร โอ้ มีหูฟัง ไหนขอดูหน่อยสิ ว้าว ได้แล้ว เปลี่ยนสีได้หรือเปล่า ถ้าเปลี่ยนสีได้ เอานี่ไง เปลี่ยนสีได้จริงๆด้วย แต่แหมมันไม่มีแบบหูฟังรูปแมวนะคะ พอเราใส่หูฟังแมว โอ๊ย พอเราใส่หูแมวหูฟังก็จะใส่ไม่ได้ หมายความว่าเราสามารถใส่ไอเทมได้แค่ชิ้นเดียวงั้นเหรอ โอ้น่าเสียดายจัง อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อดีกว่า สรุปว่านะคะเราสามารถใส่อ c เซสซอรี่ต่างๆได้เยอะมากๆเลย อันนี้เป็นปีก น่ารัก มีหางด้วยนะ แล้วเราสามารถตั้งชื่อได้หรือเปล่า อ๋อนี่ไง ลีน่าทามากิเหรอ ขอเปลี่ยนนิดนึงก็แล้วกัน <laughs> เปลี่ยนเป็นอะไรดีอะมันพิมพ์ภาษาไทยได้หรือเปล่าเนี่ย น้องห่าน โอเค <laughs> ขอตั้งชื่อว่าน้องห่านก็แล้วกัน น่ารักมากปะน้องห่านของเราไปเล่นกันดีกว่าจ้า ว้าว ดูสิ ภาพแบบคมชัดมากๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวขอหมุนหน่อยโหคราวที่แล้วยังแบบเป็นเหมือนกับพิกเซลเบลอๆคราวนี้เป็นเหมือนกับภาพการ์ตูนแอนิเมชันวิสวย ผมพริ้ว วิ่งไปทางไหนผมก็ปลิวสวย <laughs> เดี๋ยวขอซูมหน่อยนี่ วิมันเป็นเงางามมากเลยอะพี่ฝนอยากจะรู้จังว่าเราสามารถเอาพวกปุ่มต่างๆที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยนะคะ ออกได้ยังไง เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทราบแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะวิดูสิ พอซูมเข้ามาใกล้ๆแล้วแหม นี่มันการ์ตูนแอนิเมชันชัดๆเลยอะน้องห่าน น้องห่านไปทางไหนดี วันนี้น้องห่านจะมีเพื่อนหรือเปล่า เอาไงดีนะ <laughs> น้องห่านตอบมาแล้วค่ะ ว่าไม่รู้ ไม่รู้ <laughs> น้องห่าน เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาฝึกก่อนนะว่าการบังคับเนี่ยต้องบังคับยังไง ต้องเล่นให้เคยชินก่อน มันมีปุ่มซูม jetpack แล้วก็ปุ่มวิ่งต่างๆนะคะ ที่เราสามารถหมุนได้เหมือนกับใช้โทรศัพท์เล่นเลย แต่แบบพี่ฝนเนี่ยใช้คอมพิวเตอร์เล่นนะ เพราะฉะนั้นอาจจะแบบช้านิดหนึ่งนะ ไม่ว่ากันนะทุกคน บ้านก็สวย อยากรู้จัง บ้านแต่ละหลังเนี่ยเราสามารถเข้าไปอยู่ได้หรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ตรงนั้นมีมนุษย์อยู่ น้องห่านวิ่งเข้าไปเร็ว ไปทักทายเขาหน่อยเร็ว น้องห่านไม่พูดอ่ะ <laughs> สงสัยน้องห่านไม่พูดนะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ฝนพูดแทนน้องห่านกันแล้วกัน ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดี เราชื่อว่าห่าน สวัสดีจ้า เดี๋ยวขอคุยหน่อยนะ คุยตรงไหนอะอ๋อนี่ไง นี่ มีปุ่มแล้ว ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ ห่านไม่พูดอ่ะ ห่านพูดสิ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ห่านเรายังพูดไม่เป็นเลยอะเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวขอคุยอีกหน่อย สงสัยเราจะต้องคุยแทนน้องห่านแล้วนะคะ เอาปุ่มไหนดีอะเฮ้ย มีปุ่มให้ของขวัญด้วยเหรอ เอาเดี๋ยว ไหนอะของขวัญ เอ้า ไม่เห็นมี แล้วอย่างนี้เราจะคุยกับเขาได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้คืออะไรอะ เฮ้ย มันคือปุ่มอะไรอะเฮ้ย มันเป็นเหมือนกับจุดวาร์ปเลยอะ เราสามารถกดปุ่มวาร์ปตรงนี้ได้หรือเปล่า ไม่รู้ แต่ตรงนี้นะคะ มันมีรถอยู่เดี๋ยวเฮ้ย เราขี่ได้เหรออุ้ยสุดยอด <laughs> เฮ้ย เราขี่รถได้อะ อุ้ยเยี่ยมเลย แล้วขับยังไงเนี่ย ขับยังไงล่ะทีนี้ ไปทางไหนอะอ๋อเดี๋ยวอ๋อนี่ไง มันมีคันเร่งนะทุกคน นี่ไปแล้ว โอ้ ขี่ได้อยู่ ขับได้อยู่อึ๊บ โอ้ อันนี้เบรก เฮ้ย มันเป็นแบบเงามากเลยอะรถ อะไปต่อ ดูสิว่ารอบๆเมืองนี้มันจะมีอะไรให้เราเล่นได้บ้าง เฮ้ย เมื่อกี้มันมีบีบแตรด้วยเหรออุ้ยขับเร็วเหมือนกันนะเนี่ยโอ้เดี๋ยวเอ้ย น้องห่านเป็นอะไรมั่ง เป็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวขอลงไปดูเพื่อนหน่อย เพื่อนโดนชน เดี๋ยวเราไม่ได้ตั้งใจ อยู่ไหนเนี่ย นี่ไงเจอแล้ว เจ็บเหลือเกิน เดี๋ยว นี่คนถูกชนเหรอ เฮ้ยแต่แบบไม่เป็นไรเลยอะเดี๋ยวขอ action เปิดออกมาหน่อย เฮ้ยเดี๋ยว Help me Help me ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยห่านขโมยรถครับห่านขโมยรถโอ้เดี๋ยวก่อน <laughs> เราไม่ได้ตั้งใจเพื่อน เดี๋ยวนะ น้องห่านเราเป็นคนดี ไม่ได้ตั้งใจ อะไรหรอ โห น้องห่านหัดคุยกับมนุษย์บ้างนะ ถ้าเราไม่คุยกับมนุษย์บ้าง เดี๋ยวเราจะลืมภาษาคนนะน้องห่าน อุตส่าห์แปลงร่างมาเป็นคนซะแล้ว เดี๋ยวก่อน มีเรียนเหรอ เรียนวิชาภาษาเจแปนิส <laughs> ภาษาญี่ปุ่นเหรอ ฮึบ เดี๋ยวขอขับรถไปโรงเรียนก่อน แล้วโรงเรียนมันอยู่ทางไหนล่ะ โอ้โหเดี๋ยว อุ้ยใจหายใจคว่ำเมื่อกี้เพิ่งจะชนเข้ามา ต้องหลบก่อน เฮ้ยเมืองกว้างเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวขอขับไปดูรอบๆหน่อยสิ ไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เดี๋ยวนะ นี่ ไอ้อันนี้100 กว่าแล้วเดี๋ยวเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเบรก โอ้ยมันเร็วไปไหมเลี้ยวสิเลี้ยวโค้งเลี้ยวยังไงอะโอ้ยบังคับยาก เหมือนกัน เดี๋ยวก่อนนะ ข้างหน้ามันมีกำแพงอะไรบางอย่างที่มันสูง สูงมากซ้ายมือเดี๋ยวขอจอดรถนิดนึง ปะน้องห่านเดี๋ยวพี่ฝนจะพาขึ้นไปด้านบนก็แล้วกันนะว่า ไปดูซิว่ามันมีอะไรหรือเปล่า ทำไมไม่ใช้เจ็ตแพ็ค <laughs> โอ้ยเดี๋ยว อย่าบอกนะว่ามันคือสวนสนุก อุ้ยสวนสนุกใหญ่มาก มีบอลลูนเหมือนของจริงสุดๆต้องเข้าไปดูซะแล้ว เหมือนกับว่ามันกำลัง gen map ขึ้นมาใหม่เปล่าใช่ไหมะ นี่ไง เฮ้ยแต่แบบมันล้างหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่มีคนเลยเดี๋ยวพูดถึงคนหมีก็มา <laughs> พูดถึงคนอยู่แบบแต่ไม่มีคนมีแต่หมีเฮ้ยนั่นไงเจอแล้วฮัลโหล อ้าวเดี๋ยวเขาต้องการอะไรอ่ะ เขาจะไปไหนกันเหรอเดี๋ยวเราจะต้อง ต้องการอะไรเนี่ย เขาพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> เอาไปขวางทางเขาทำไมน้องหานเฮ้ยเขากำลังดันเราไปไหนเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราขอตามเข้าไปกันแล้วกันดูซิว่าเขากำลังจะไปไหน รอเราด้วย อึ๊บ วิ่งตามเลยไปแล้วเฮ้ยข้างหน้ามันมีอะไรงั้นเหรอมันเป็นเหมือนกับชุดยูนิฟอร์มนะคะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเอาแล้ว <laughs> อะไรอ่ะเฮ้ย เราขอโทษอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อย่าทำอะไรเราเลยเดี๋ยวน้องห่านไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวเพื่อนไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยพอกด action เมื่อกี้น้องห่านเราทำอะไรเขาหรอ มันถึงได้เป็นแบบนี้อุ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้เดี๋ยวอู้ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนโอ้ยแย่แล้วโอ้ต้องหนีก่อน โอ้ยโอ้เลือดล่มรถโอ้เลือดรถแถมตามไม่ลดละ ต้องทำไงอะเราจะขอโทษเขายังไงให้เขาหายโกรธ อย่าทำอะไรห่านเลยจ้ะห่านไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยว ลงก่อนแล้วเราก็ไปขอโทษเขาเขาอาจจะให้อภัยเราก็ได้น้องห่านไปเร็ว ลงล่างลง <laughs> น้องห่านไม่ค่อยมั่นใจเดี๋ยว ลงยังไงอ๋ออันนี้กดลงใช่ไหมอุ้ยเหยียบหัวพอดีเลยเฮ้ยเหยียบหัวแบบนี้เขาจะให้เราค่ะ พูดไม่ทันขาดคำ น้องห่านเราไปเกิดใหม่ซะแล้ว เอ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวขอพี่ฝนกับน้องห่านไปฝึกเล่นก่อนแล้วคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ใน Sakura Simulator กันแล้วกันเดี๋ยวพูดให้ชัด Sakura School Simulator <laughs> วันนี้บ๊ายบายจ้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะบายจ้า save ก่อน นี่สล็อต0ไปแล้ว <laughs>